สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ นี่วันนี้เราพามาดู เม็ดผักปลังหลายคนอาจจะยังไม่รู้จัก ผักปลังนะดูพี่หนุ่ยกำลังเก็บ <laughs> เห็นไหมนี่ เดี๋ยวนี่เห็นเม็ดผักปลังไหมเห็นไหมเนี่ยสีดำๆเนี่ย ขอบคุณมากเลยพี่หนุ่ย นี่เราก็จะเก็บไว้แบบนี้นะ เอาไปปลูกเอาไปเพาะต่อได้เลยนะ นี่ พี่หนุ่ยเขานี่คือเลื้อยไปฝั่งบ้านพี่หนุ่ยเยอะเลยเนี่ยเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นไหมนี่
คือไม่ได้ค่อยเก็บอ่ะถ้าจุลามาเขาถึง
ถ้าพี่จุรามาเนี่ยจะเก็บใช่ไหม แกงส้มอย่างอร่อยเลยนะเนี่ย
จริงเดี๋ยวจะเก็บ
เม็ดผักปลังเนี่ยเป็นอะไรที่ เหมาะมากเลยที่จะเอาไปเพาะต่อแต่จริงๆตัดกิ่งปักชำก็ติด
ต้องหั่นไหมไม่ต้องหั่นใช่ไหม
พี่หนุ่ยเด็ดไปเลยแล้วก็ไอ้นี่เลยเด็ดใบแล้วก็เอาไปแกงส้มได้เลยผัดน้ำมันหอยก็อร่อยลวกจิ้มน้ำพริกก็อร่อย เห็นปะเขาเริ่มพอเริ่มแก่เขาจะเป็นเมล็ดพันธุ์สีดำๆแบบนี้ เอาไปโรยๆหมกๆก็ติดแล้ว ทีนี้อย่างที่เราเคยบอกตัดกิ่งปักชำอ่ะก็ติดง่าย
ง่ายง่ายเอาไปตัดเอาไปทิ้งมันก็ขึ้น
ใช่ตัดแล้วก็ทิ้งไปเดี๋ยวก็ขึ้น ตัดปักชำนี่ติดง่ายเลยแหละ ผักปลัง สำหรับ นี่ เอาไปเก็บ ตากแห้งไว้แล้วก็เอาไปเก็บไว้ในตู้เย็น ไปโรยเวลาหน้าฝนเนี่ยไปโรยตรงไหนก็ขึ้นแล้ว
หน้าฝนโอ้โหไม่ต้องพูด
เนอะ ถ้าหน้าฝนเนี่ยโหเพียบเลย นี่พี่หนุ่ยกำลังเก็บพี่หนุ่ยเพื่อนบ้านที่น่ารักของเราทาแป้งธนาคาร
<laughs> เขาบอกอะไรวะหน้าขาวทุกวัน
หน้าขาวทุกวันนะพี่หนุ่ยผิวดีนะพี่หนุ่ยเนี่ยจะบอกให้ใช้แป้งธนาคาร
ไม่รู้ หน้าละดีอ่ะ
ทานะคะ
แต่ไอ้อื่นไม่ดี
ผิวพรรณดีเนี่ย
เพราะว่าทาแต่หน้า
เดี๋ยวเราพาทัวร์ก่อนอันนี้พาดู ผักปลังเสร็จแล้วพาทัวร์ก่อน เดี๋ยวก่อนนะตรงนี้อาจจะต้องลุ้นว่ามันจะขึ้นไม่ขึ้น ที่เราตัดแต่ง ตัดสกุดเลยนะ ใจหายใจคว่ำหมดเลยนี่มะกอกฝรั่งนะ <laughs> เก็บใบไปแกงส้มอร่อย ต้องคนที่เคยกินเคยแกงนะจะติดใจนะเนี่ย
ไม่รู้ยังไม่เคยกินจะลองดู
แกงส้มอร่อยมาก เดี๋ยวคนก่อน คนจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกันโอ้ยแดงดีนะถังนี้
เดี๋ยวพี่ขอขวดดิ
โอ้สบายมากเลยพี่หนุ่ย เดี๋ยว หนูเอาไปให้
พี่จะทำเพราะว่า นั่นน้ำตากแดดเอาไว้
เดี๋ยวหนูกรอกเอาไปให้ กำลังเหม็นเลยทีเดียว <laughs> กำลังเหม็นเลย
หนูชอบ
ดีนะเหม็นแต่ดีนะต้นไม้อย่างชอบเลยเนี่ย
บางคน
บำรุงราก บำรุงพืชที่เขียวสดดีจริงๆเลยเขียวสดงดงามดีมากเลยเนี่ย จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงน้ำหมัก ต่างๆทำไว้ใช้ โอ้ยตรึงไนโตรเจน
ของพี่นะใช้น้ำมัน ราดไอ้ตอนมันออกดอกอะต้อม โอ้โห
ตอนที่เขาออกดอกใช่ไหม
ใช่
เวลาใช้ในขณะที่เขาออกดอกนี่โอ้โห
เลยอะ
ตรึมเลย อันนี้ยังไม่ได้เอามาเติมเนี่ยอันนี้น้ำหมักข้าวสารนะเนี่ย เติมน้ำไปแล้วแต่ยังไม่ได้เอา นมเปรี้ยวมา คนไปก่อน น้ำหมักข้าวสารเนี่ยไนโตรเจนก็สูง ทำให้ต้นไม้เขียวสดงดงาม นี่ เป็นไงจ๊ะที่ตัดแต่งไว้เห็นไหมจ๊ะ นี่จิก จิกกินยอด กระโดนนี่ก็แตกแล้วนะ เนี่ยมะตูมไทยแตกแล้ว นี่มะตูมไทยที่ตัดแต่งกิ่งนะเป็นคนที่ชอบเวลาเห็นต้นไม้โทรมๆก็จะตัดแต่งกิ่ง ให้เขาแตกใหม่ ถ้ารากเขาแข็งแรงไงเขาแตกใหม่อยู่ดีอ่ะ เนี่ยพวกเนี้ย นี่ฟิงนะใช่ป่ะฟิง นะ อันนี้ก็ตัดใบแตกแล้วมะนาวแป้นดกพิเศษเนี่ย คือถ้าเห็นใบเขาโทรมๆใบแบบมีพวกแคนเกอร์เอาออกริดใบออกให้เขาแตกใหม่ให้เขาแตกใหม่แบบเนี้ยเนี่ย คือต้นไม้ทุกชนิดถ้ารากเขาแข็งแรงนะยังไงเขาแตกยอดออกมาใหม่อยู่ดี เดี๋ยวเราก็จะตัดคือตัดแต่งให้เขาเป็นพุ่มๆอ่ะ อย่าให้สูงมากจะได้เก็บสะดวกสะดวกอันนี้มะตูมซาอุมะตูมแขก แตกยอดแล้วเหมือนกัน จริงๆการตัดแต่งต้นไม้นะเหมาะมากเลยที่จะตัดตอนช่วงฤดูฝน อันนี้ที่ตัดไปจนกุดก็เริ่มมาแล้วนะ มะม่วง โอ้ยไม่ใช่มะม่วงมะม่วงบ้านป้าแกเลย <laughs> มะเขือม่วงมะเขือยาวม่วง หลงหลงลืมๆไปแก่แล้วอย่าถือสากันนะ ช่องนี้เป็นช่องที่แบบ ไม่ค่อยปกติเท่าไหร่หรอก ถ้าใครตามดูดีๆไม่ค่อยปกติอ่ะ คือเพื่อนๆเนี่ยรู้ดีแล้วว่าชฎาพรไม่ค่อยปกติ <laughs> ทำอะไรไม่เหมือนชาวบ้านนี่ นี่เอาส้มจี๊ดมาลงตรงนี้ต้นหนึ่งเนี่ยส้มจี๊ดที่เราเพาะเองนะ คือเราเอา กิ่งของ ดำออสตุรกีน้องหนวดอ่ะเสียชีวิตไปเรียบร้อยแล้ว เลยเอา ส้มจี๊ดเข้ามาลงส้มจี๊ด ที่เราเพาะเมล็ดเองเนี่ย อันนี้ก็แตกยอดดี อันนี้ มะยมแดง ก็โอเคอยู่ มีอังกาบหนูอยู่ด้วยเดี๋ยวจัดการตัดอังกาบหนูมาหมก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 ไว้เนี่ยกันแมลงหวี่ขาวพวกพืชผักขมๆเนี่ยกันแมลงหวี่ขาวดี ยังไม่ได้จัดการอะไรตรงนี้เลย เดี๋ยวก่อน จะเอาไงดีอ่ะ อันนี้กล้วยเล็บมือนางเนี่ย เขาแน่นแบบเนี้ย จะเอาหน่อไปไหนไม่มีที่จะปลูกแล้ว นี่อะไรไม่จำไม่ได้ ฝรั่งกิมจู นี่ก็ตัดแต่งกิ่งไปเหมือนกัน ฝรั่งกิมจู นี่แตกแล้วยอดแตกยอดแล้วนี่ของน้องหนวดนี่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 ไต้หวันสตรอเบอรี่นี่ แตกออกมาแล้วแตกยอดออกมาแล้วแต่ยังไม่เห็นลูกก็แตกไปเลยอ่ะ เขาคงยังไม่ได้ที่เขาเลยนะ แล้วไปตัดแต่ง นี่ดำออสตุรกีมอมริเขาตาเที่ยงแอดนครพนมช่องเดโชสุขอินนะจ๊ะใครสนใจหมอนนอกหมอนแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุขอินใครสนใจนี่ฟิกหรือเรือฝรั่งไปที่ช่องเกษตร นอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็นแน่โตดีเนี่ยฟิก หรือมะเดื่อฝรั่งลองกระดุกเนี่ย นะ ตามไปที่เพจเกษตรนอกโรงเรียนแล้วก็เพจมาบริเขาตาเที่ยงนครพนมด้วยโอ้ น้องหนวดนี่ ปลูกเก่งอะ ปลูกฟิกเก่งมากๆเลยอะ มอนเหมือนเนี่ยโหแบบ ติดลูกอย่างดกเลยไปดูเหอะมอนสายพันธุ์ต่างๆไปดูปลูกเก่งจริงๆโหดูพริก อันนี้พริกที่โรยๆไว้นะ เนี่ยโรยๆไว้ พริกแห้งอ่ะพริกแห้งเอามาโรยไว้แล้วก็รดน้ำเช้าเย็น เดี๋ยวก็ไอ้นี่ <laughs> ให้ดูมือ เคยแก่เฒ่าชรา แก่เฒ่าชราลงไปทุกปีทุกปีแล้วพวกเรา ไม่ใช่พวกเราพวกเพื่อนๆเรา และตัวเราด้วย ดู ดอกดีนะ เนี่ยฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่สาดเข้าไปเนี่ยอย่างเงี้ยเอาฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่มาใส่โอ้ย ติดดอกดอกไม่ร่วงขั้วเหนียวอีกต่างหาก ฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่อยากให้ทำไว้นี่ต้นใหญ่มะใหญ่มะนี่ หม่อนดำออสตุรกีปลูกในวงบ่อซีเมนต์ทั้งหมดเลยฟิง เห็นป่ะ โอ้ย สูงแล้ว สูงแล้ว ข้าวโพดข้าวโพดหวาน สวัสดีปากไก่ปากไก่ของแจ๋ว นี่ก็ตัดแล้วเนี่ย เห็นป่ะ เนี่ย ตัดจนกุดเลยเหมือนกัน แล้วก็หมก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 ไว้ตามกระถางเนี่ย เอามะละกอมาลงตรงนี้ต้น <laughs> โอ้ย มันจะโตแค่ไหนอะลงตรงเนี้ยดูสิ เอาดินมาหยอดแล้วก็มาใส่ไว้เนี่ย ดูนี่หน่อยสิ อันนี้ที่ตัดกิ่งดำออสตุรกีมาปักไว้นะ เนี่ยดำออสตุรกีนะ ดูแล้วน่าจะรอดนะเนี่ย อันนี้แห้งๆนะสงสัยไม่รอดนะดำออสตุรกีน้องหนวดนะเนี่ย คาดว่าน่าจะรอด โอ้ย ตาเอ๋ มะเขือเทศเชอรี่ นะ มะเขือเทศเชอรี่ ตอนนั้นลูกมันแดงนะเราก็เด็ดไปกินนะ ปลูกแบบปลอดสารเนี่ยนะ หน้าหนาวนี่ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะ แต่จำไว้พวกมะเขือเทศ เขาอ่อนแอ เขาเป็น ต้นไม้ที่อ่อนแอ ภูมิต้านทานต่ำ โรคภัยไข้เจ็บเยอะ เพราะฉะนั้น อย่างที่บอกเกษตรกรเขาจำเป็นต้องใช้สารเคมีพ่นนะ ต้องใช้สารเคมีดูแลไม่งั้นพืช ผลทางการเกษตรเขาก็จะเสียหายแล้วก็ขาดทุนด้วย นี่ตัวอะไรเนี่ยมานั่งอยู่เนี่ยฮะ ตัวอะไร นี่ เริ่มโตแล้วเหมือนกัน อันนี้ผมรู้จะโตได้แค่ไหนนะ เมล็ดพันธุ์ที่เพาะไว้ แต่ละเมล็ดความสมบูรณ์เขาไม่ต่างกันอยู่ละ100 เม็ดก็ความสมบูรณ์เขา ไม่ค่อยเท่ากัน นี่ของคุณณัฐวุฒินวลจันทร์ ฟูหมัก ผักซาดิบผักโขมเบตง ฟูหมัก อยู่ในกระถางเนี่ยเขาต้นเขาโตนะต้นเขาสูงด้วยนะฟูหมักเนี่ย ทีนี้ก็เอามา ย้ายลงมานี่แหละ ไอ้นี่หลายรอบแล้วยังไม่ได้ย้ายออกนะโตดีดีนะ มะละกอฮอลแลนด์ ที่กินแล้วเม็ดมาฝังเลยโรยไว้ โอ้ยยังไม่รู้ มันดูไม่ออกต้นไหนต้นตัวผู้ตัวเมียหรือกระเทยไง คือบางทีเรา ต้องแบบ เวลาไปซื้อที่ตลาดมาบางทีก็มาเป็นตัวผู้ซะงั้น ซื้อมาแล้วมาเป็นตัวผู้ แต่วิธีการที่ทำให้เป็นตัวเมียเป็นกระเทยมันก็มีอยู่แต่เราก็ยังไม่เคยทำเพราะฉะนั้น เราก็ไม่แน่ใจว่าทำตามแล้วจะเห็นผลหรือเปล่า ทุกคนนะต้องลองดู นี่เอาขึ้นช่ายแยกมาแล้ว แยกจากตะกร้ามาแล้ว แยกจากในตะกร้ามาแล้ว ขึ้นช่าย ต้องรอลุ้นนะทีเนี้ย จะเติบโตแข็งแรงดีหรือเปล่า เมล็ดพันธุ์นะพวกขึ้นช่ายผักชีเนี่ยยาก บางทีแบบมันเสื่อมไง โรยไป ไอ้ซองไหนที่มันแบบว่าเมล็ดพันธุ์สมบูรณ์เนาะอุ้ยขึ้นดีดี ขึ้นดีขึ้นเจริญเติบโตต้นใหญ่ดีจริงๆเลย แต่บางซองก็โอ้โหโรยไปไม่ขึ้นสักเม็ด ผักชีนี่ทั้งทุบทั้งอบ ทั้งสารพัดที่จะทำ หมดไปหลายซองแล้วเราถึงบอกผักชีเนี่ย เอาเมล็ดพันธุ์ที่มันด้อยคุณภาพมาขาย ไม่อยากพูดพูดแล้วช้ำใจ เราบอกได้เลยนะว่า เมล็ดพันธุ์ที่มันสมบูรณ์น่ะ ยังไงอะโรยไปโดนน้ำค้างมันก็ขึ้นมันโดนน้ำค้างมันก็งอก ถ้าเป็นเมล็ดพันธุ์ที่สมบูรณ์และแข็งแรงนะ เมื่อก่อนนะโหฉีกซองมาโรยไปหลังบ้านน่ะต้นโตเลยผักชีอ่ะ ฉีกซองเลยโรยแล้วก็รดน้ำเช้าเย็นโรยไปที่พื้นดินนี่แหละ ไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้น งามมาต้นโตเลย นี่ของน้องบีนี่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 หอมแย้น้องบีเราปล่อยให้เป็นเมล็ดพันธุ์นะเนี่ย คิดดู เดี๋ยวก็จะโรยไปทั่วแล้วหอมแย้น้องบีเนี่ย เดี๋ยวกัน อันนี้ มะเขือ ที่โรยไว้ มะเขืออะไรอ่ะรอ น่าจะเป็นมะเขือเปราะ บางทีโรยแล้วก็ลืมกัน มะเขือเทศ มะเขือเทศที่โรยไว้ก็โตดี พริกพริกพริก อันนี้ เดี๋ยวไปแยกหน่อ ไม้ฝรั่ง หน่อไม้ฝรั่ง ยังไม่ได้แยก จะแยกแล้วเป็น จะ10 ชาติอยู่แล้วเนี่ย มะเขือ เปราะอุ้ย ต้องจับเบาๆ เพราะว่าเพื่อนน็อตบอกว่ามันเปราะ <laughs> เพื่อนน็อตบอกว่าต้องจับเบาๆนะมันเปราะ <laughs> เข้าใจเล่นเลยเอามาเล่นซะเลย เดี๋ยวไอ้นี่ก็ทำเมล็ดพันธุ์ต่อเนี่ย เก็บทำเมล็ดพันธุ์ต่อ เก็บไปแล้วเลยโรย เดี๋ยวขึ้น อันนี้ตะกร้าพวกนี้ก็ ที่หมักเศษอาหารไว้เห็นไหม นี่เราก็ยัง คิดว่านะน่าจะลงนู่นลงนี่ได้พอสมควรเพราะว่า อันนี้อังกาบหนู เอามาปักเอาจิ้มไว้ นี่ เอามะละกอมาลงไว้อันนี้กล้วยไข่ นี่มะตูมไทย หอมแย้ไปดูช่องแม่บีปลูกผักนะจ๊ะ รับรองได้ความรู้เยอะนะ มาอึกมาอึกโอ้โหข้าวโพดงามแท้ เดี๋ยวก่อนเอาแค่นี้ก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวค่อยโชว์ <laughs> ไม่มีอะไรหยุดตรงนี้หยุดตรงนี้กัน ไปละ แค่นี้นะ